ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่บ้านอิฐแดงค่ะ ชื่อว่าอะไรนะคะ
คาเนโมริ Red Brick Warehouse นะครับ
โอเคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
อ่าเข้าไปเลย แม่ได้เอาแบตกล้องมาอยู่เนาะ อ๋อไม่เป็นไร
ตอนนี้พื้นเป็นน้ำแข็ง
น้ำแข็งอะน้ำแข็งทั้งหมดอะตอนนี้หิมะตกหนักนะ ฮาโคดาเตะ เบเข้านี่ก็ได้มั้ง ตอนนี้เราขอเที่ยวด้านในก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยออกมาถ่ายรูปภายนอกนะครับ เป็นบ้านอิฐแดงที่เขาชอบมาถ่ายช่วงคริสต์มาสนะครับ
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพวก
อ่ะ ileen พาเดินทัวร์เลยค่ะ
ของ เป็นพวกของอ่าฝากเก็บความทรงจำอะไรแบบนี้ โอ้ ทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
อ่ะ เราอยู่ โกดังอิฐแดงค่ะ Red Brick Warehouse นะครับ ที่ช่วงคริสต์มาสเขาจะมากันนะ มีทั้งสถานที่ ให้ช้อปปิ้งด้วยนะครับ เป็นพวกของฝากกล่องดนตรีมีหมดเลยเนาะ
ขอตอนนี้
หิมะตกหนักมาก บ้านอิฐแดงสวนดูคนไทยนะครับ ก็ ถ่ายรูปกันเยอะ เต็มสถานที่เลยนะครับ ติดทะเลนะครับ สถานที่ติดทะเลแล้วก็
ทุกคนหูชา
เป็นบ้านอิฐแดง มีต้นสนประดับสวยงามนะครับ
หู หูชาหมดแล้ว
อ่ะ ต่อนะ เดี๋ยวไปต่อกันข้างในเลยเนาะ
ไปต่อที่ไหนคะ อ๋อโอเค ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ไหนนะคะ
ก็โกดังบ้านอิฐแดงนะครับ ครับ โกดังอิฐแดงนะครับ
ใช่ค่ะ
วิวที่นี่คือไม่อยากกลับเลยนะ สวยมากครับ
ยุยหิมะเรียบมากทุกคนเราไม่กล้าเหยียบเลย
สวยนะครับตรงนี้
หิมะเรียบมาก
แต่ signature ของเขานี่ต้องไปถ่ายตรงริมน้ำใช่ไหมใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ถ่ายตรงริมน้ำเข้ามาเนาะ
โอ้ห้ามพลาดเล่นหิมะ
ก็คร่าวๆบ้านอิฐแดงก็มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ มีของขายแล้วก็มีโกดัง ที่เขาถ่ายรูปกันนะครับ
ใช่
เป็นโซนอิฐแดงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปกันไหน เราจะไปที่ไหนต่อคะ
เดี๋ยวเราไปเนินฮาจิมั่งนะครับ สถานที่ต่อไปไปกันเลย
ลุย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่สองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เลินฮาจิมังค่ะ เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ เป็น
อีกหนึ่งสถานที่
signature ของฮาโกนาเตะนะคะ
ครับ
ทุกคนเห็นทะเลด้วยนะคะ สวยมาก
ตัวนี้เป็นอีก signature อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นเนินที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับ แต่นี้เรามาเช้านะ คนก็เลยยังไม่ค่อยมีนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
ป้อมดาวหรือว่า
อะไรนะ ป้อมดาว
ปราสาทโกเรียวคาคุทาวเวอร์
แต่ตอนนี้นะคะหิมะตกหนักมากนะคะ มันอาจจะไม่สวยเท่าฤดูไม้ผลินะคะ
อืม ต้องลุ้นนะว่าเป็นยังไงเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวปะเดี๋ยวไปกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ โอ้
อ่า กดดิ กดลิฟต์ไหม โอเค ต้องขึ้นลิฟต์ก่อนเนาะ โอ้มีหลายชั้นว่ะ ไหนๆมาก็ดูเหียก็จบไปเหียเดี๋ยวเกียดกลับไปกลับมาเนาะ แต่หิมะตกเขาว่าจะก่อยๆหน่อยนะ
いらっしゃいませ。
อันน่ะ
กำมันดีๆนั่นแหละใบนั่น
ฮะเราจะลองให้
เอาเอาใบนั่นกำนั่น
เอาเหรอ
มันไม่ลองอยู่ไหนนะ
Go up second floor.
อืม
ด้านไหนคุณ
เนี่ย ที่เขาบอกนั่นแหละ
函館シティ。
อ๋อเขามีโชว์ในลิฟต์ด้วยนะฮะ
五稜郭スタイル。
เหมือนอเมริกาเลยขึ้นลิฟต์แล้วมีอะไรดูตกใจ
เอออย่าทำให้ ใจนะไม่ชอบ
お待たせいたします。
แค่นี้ ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาอยู่บนป้อมดาวแล้วนะครับ หรือโกเรียว คาคุ ฮาโกดาเตะนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปดาวเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องมาหน้าฤดูใบไม้ผลินะจะสวยกว่านี้นะครับ
ค่ะ
อ่ะแล้วก็มีวิวเมืองนะครับ เป็นวิวเมืองสูงมากนะครับ ความสูงนี่สูงมากเลย เห็นวิวเมือง ฮาโกดาเตะนะครับผม
เหมือนเป็นลูก
อ่าพาเดินสำรวจหน่อยครับ นู่นทางนู้นเลยครับ นี่ไงเมื่อก่อนเขาเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เขาสร้าง ใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
บ้านทรงญี่ปุ่นเลย ดูวิวเมืองได้รอบๆเลยนะครับ อยู่ข้างบนนี้ เมื่อกี้ก็แอบ อะไรนะ แอบไม่สวยอยู่นิดนึงเนาะตอนขึ้นมาเราต้องรอเวลาเนาะ เพื่อให้พายุหิมะไปก่อน
ถ้าแนะนำนะคะ ถ้าจะมาที่นี่เนี่ยแนะนำมาฤดูใบไม้ใบไม้ผลินะคะ
นี่เป็นวิวเมืองนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นทะเล ทะเลล้อมรอบนะครับ
ทำไมหิมะหยุดตกเร็วจังเนาะ
อ่ะก็ไม่มีอะไรละ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่
ออนเซ็น
ออน
ออนเซ็นลิง
อะไรนะลิงแช่ออนเซ็นใช่ไหมครับ
ค่ะ มันหนาวมันก็เลยแช่
<laughs> ครับผม อ่า บ๊ายบาย ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนกันคะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่
เรามาอยู่ที่
ลิงแช่ออนเซ็น
สวนพฤกษศาสตร์ นะคะ แห่งฮาโกดาเตะ เดี๋ยวมีลิงแช่ออนเซ็นด้วยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้พี่
ใช่ค่ะ
ileen จัด เดี๋ยวป๊าป๊าจ่ายค่าตั๋วก่อนนะ
ค่าตั๋ว
อันนี้อะไร ผู้ใหญ่เท่าไหร่
อ่า ผู้ใหญ่ทั่วไปสามร้อยเยนนะคะ ถ้ามากลุ่มมากกว่ายี่สิบคนเขาคิดแค่สองร้อยสี่คนละสองร้อยสี่สิบเยน
แล้วเด็กอ่ะ
เด็กนักเรียนหนึ่งร้อยค่ะ สามร้อยกับหนึ่งร้อย
อ๋อสามร้อยกับหนึ่งร้อย
ใช
อ่ะ
่
หนาวมาก
มึงจ่ายก่อนเลยอ่ะ
โอ
จ่ายเดี๋ยวก็มาเขียนติ๊กติ๊กติ๊กไว้
้
ติ๊กไว้ในเฟซนั่นแหละเดี๋ยวเรา
สามห้า
โอ้
เคลียร์กัน
วิแม่พายุหิมะพายุหิมะมาแล้ว
เดี๋ยวแม่จะไปโคนกับป้าโหนด หา
คุณ หิมะ หนาวมาก ลิงมันหนาวมันก็เลยแช่ออนเซ็น คนก็อยากจะแช่บ้างด้วยบ้าง วิ่งวิ่ง หนึ่งสองสามไหนอะ ไหน
ไหนอะลิง
โอ้โห
ไหนมันมีสักตัว อ๋อ
เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายอยู่
อุ้ยมันหนาว
ลิงเดินลงมาเลยมันหนาว
มันหนาว
ตลก
ย่า ดูตัวนั่น กอดอกอยู่อะ
อ๋อให้ โอ้ตบตบมือว่ะ
ดูตัวมือ <laughs> น่ารัก ทุกคนน้องน่ารักมาก อืม โอ้ ย่า สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับ
มาดูลิงกัน
แก้มแดง
อ๋อให้เอ็นดูแต่ มันหนาว
โอ้ย
อยู่ในน้ำ
ดู
น้ำมันอุ่นเหรอ
เออใช่เป็นออนเซ็นน้ำอุ่น
เออเหรอ น้ำ อ๋อให้
อย่างที่บอกก็คือมันแช่จริงๆ
ตัวนี้ทำอะไรเนี่ย <laughs>
หนาว โอ้โห ดูดิ ลงไปแช่เลย โอ้โห ดูนี่
ลิงออสเซน เอาพอลิง
นั่นน่ะ พอลิงว่ะ
ดูลิงเฮ้ย
แต่ออนเซ็นแหละพอไอ้ ลิงแต่ออนเซ็น ไอลินละไอลิน
ตลก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูตัวนั้นดูตัวนั้น
ตัวมือ
ที่มันต้มเมื่อไง
โอ้ดูตลกดู เอาเอา ดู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 ทำ หิมะตกน้ำอ่ะ หิมะตก
เราต้องมีอาหารให้มันนะ ดูนี่ไป
อุ้ยไปเอาอาหารให้มันดีไหม
ขอถ่ายหน่อย ลิงแช่ออนเซ็นนะดู โผล่หัวแน่เขาจะ
โอ้โห
ตกหนักมากครับหิมะหิมะตอนนี้
ลิงตัวนี้ดิตัวใหญ่มาก
ดูแช่ออนเซ็นเฉยเลย
ไม่กล้าออกมา ทำไมมันต้องเอาหน้าขึ้นมาแบบนั้นด้วย
หน้าแดงแดง
นี่ไงแก้มแดง
อ่ะ
นี่ถ้าไปซื้ออาหารต้องไปซื้อตรงนู้น
อ๋ออาหารต้องอยู่ตรงนู้นเนาะ
ใช่ โอ้ เข้าปาก
เข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวค่อยออกมา ไปเอาอาหารให้มัน
ลูกม่วนคุ้มค่าลูก คุ้มค่ามาก
อย่าดูตัวนี้ ดูตัวนี้ ดูดิ น่าสงสารเนี่ย ดูตัวนี้ ดูตัวที่อยู่ด้านหลัง
ฮะ
ไปซื้ออาหารให้มันกันดีกว่า ไปกันเลย ระวังลื่นด้วยนะจ๊ะ ระวังลื่นด้วย หิมะเข้าปาก ใครที่พา เอ่อ ครอบครัวมาเที่ยวนะ ข้อหนึ่งที่ระวังก็คือต้องระวังลื่น มันคืออะไร
อ๋อด้านในก็ไม่ได้มีอะไร มีเป็นเป็นสวนนะ เป็นสวนต้นไม้บ้านเขา แต่ที่น่าสนใจตรงสวนนี้ก็คือ ลิงใช่ไหม เขามาดูลิงกัน
มีมีลิงด้วยเหรอ
ก็ลิงเมื่อกี้ไง
มันอยู่ในนี้ด้วยเหรอ
ไม่อยู่ อันนี้เขาให้เดินดู
อ๋อ
สวนของเขา ก็ทุกคนน่าจะได้เห็นจากหลายหลายช่องแล้วเนาะตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วอาหารไปซื้อได้ที่ไหนบ้าง
อาหารนะอาหารน่าจะอยู่ ด้านนอกนะ ก็ไม่มีอะไรแถวนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อที่ศาลากลางเลยเนาะ
ค่ะ
ศาลากลางฮาโกดาเตะเลยไหม
ไม่ดูแล้วเหรอลิง
ซากุระเตะ
ก็เมื่อกี้ถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วไงครับ อ่างั้นไปเจอกันที่ศาลากลางเลยนะครับ
ถ่ายลิงเลยอ่ะ เอาเลย เอาเลยพี่ เอาเลย
ตอนนี้นะคะเรามากินปิ้งย่างนะคะ ชื่อร้านชื่ออะไรคะ
ชื่อร้านเหรอ ร้านนี้หรือเปล่า
ใช่
ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ต้องแปลกันเอานะครับ ก็พยายามขี่รถตามหาร้านปิ้งย่างนะครับ คนแน่นมากเลยนะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นนี่
ชอบกินปิ้งย่าง
ร้านที่เขาฮิตๆกันนี่คนแน่นเลยนะ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราไปมาสองร้าน
อือหือ
เพิ่งจะได้ร้านที่สามนี่แหละเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอันนี้ก็ไม่อั้นนะครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่อั้นนะครับ
บุฟเฟ่
ตกหัวละประมาณ สามพันหกร้อยเยนนะครับ
สามพัน ร้อยเยน
ส่วนเด็กก็ครึ่งราคาไปนะครับผม ครึ่งราคาไปนะ ก็ตกคนละประมาณ เก้าร้อย บาทนะผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ยังงงอยู่เลยฮะ น้ำซุปก็ยังไม่มีเลยนะฮะ ไม่รู้เขา
น้ำซุปเขาใส่อันนี้หรือเปล่า
น่าจะอันนั้นแหละ จำเป็นละ อ่า ร้านนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆลองมากินดูนะครับ ว่าจะเหมือนบ้านเราไหม
พอแล้วพี่พอแล้ว
บอย
พอแล้วพอแล้ว
อืม
เขาไม่ให้เราใส่หรือเปล่า
แม่ก็ออกสำเนียงพูดเมืองหน่อยนะครับ
พอละ
พูดภาษาเหนือ
พอแล้วพอแล้วค่ะ พอแล้ว
งั้นเดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวเรากลับไปนอนกันต่อเลยเนาะ
ที่
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่ไหน
hotel ค่ะ
เดี๋ยววันนี้
ต่อก็ฝากติดตาม อี พี สองด้วยนะครับ
ค่ะ เจอกันค่ะ
วันนี้อันน้ำจิ้มเราเนาะ
ค่ะ